เออใหม่
ง่าย
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนโนนสูงครับตอนนี้ตันรองนี่ครับกล้องวันนี้มีกิจกรรมอะไรครับเราจะนำ
จะปลูกต้นไม้ เนื่องในวันสำคัญเข้าพรรษา
ต้นไม้ วันธรรมศาเป็นวัน ต้นไม้เนาะแห่งชาติเนาะ มีอะไรบ้างครับได้มาจากไหนครับเนี่ยไก่
ได้มาจาก เขาเรียกว่าโคราชทางกล้าไม้ของโคราชอ่ะ
กาไม้โคราชมามอบให้เล็กน้อยเนาะมีอะไรบ้างครับที่ต้น
เขาเรียกต้นอะไรบ้างอะมีต้น
ต้นยางนาใกล้ๆครับใกล้ๆยางนา โอ้นี่ต้น อันนี้มะค่า มะค่าโมง
ข้ามอง
อันนี้ยางนาอันนี้ต้นสักครับต้นสัก
นี่ต้นซัก
อันนี้ต้น ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นี่
อันนี้ต้นประดูครับนี่ประดู นี่ต้นไม้สักก็ยังดีครับ มีอะไรครับ ประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็มี4-5 อย่างนะครับวันนี้จะมอบให้เด็กน้อยไป ปลูกกับบ้านเป็นวันต้นไม้ ออกพรรษาก็เป็นวันต้นไม้แห่งชาติเนาะเดี๋ยวไปปลูกคนละต้นสองต้นนะครับ อาจจะไม่พอแต่ว่าก็เป็นตัวแทนนะครับเอาไปให้ ทำให้ลดโลกร้อน <laughs> ต้นไม้ฝนตกมากขึ้นโอเคครับครับตอนนี้เด็กน้อยเดี๋ยวเข้าแถวทยอยนะครับก็ เด็กน้อยกำลังตอนนี้วันที่12กรกฎาคม65เวลาก่อนเข้าบ้านเด็กน้อยเดี๋ยวจะมารวมกันไปแจกต้นไม้ไปให้เด็กน้อยโอเคครับ ครับตามไปเลยครับ